สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมก็มีภาพยนตร์แฟนตาซีจะนำมาสปอยให้รับชม กับเรื่องราวจุดเริ่มต้นของนวนิยายชื่อดังอย่างปีเตอร์แพน ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง INTINC ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญมารับชมกันเลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Neverland แดนมหัศจรรย์กำเนิดปีเตอร์แพน เรื่องราวได้เริ่มมาที่ชายคนหนึ่งที่กำลังยืนอยู่บนภูเขา พร้อมกับชูลูกแก้วเรืองแสงขึ้นไปเพื่อจะทำบางอย่าง ในระหว่างนั้นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่มีปีกเหมือนกับแมลง และมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับผู้หญิง ก็เห็นว่าอุกกาบาตกำลังจะตกมาใส่ชายคนนั้น เธอจึงพยายามจะบินเข้าไปช่วยเหลือเขา แล้วภาพก็ตัดมาที่น่านน้ำสเปนในปี 1726 เรือโจรสลัดลำหนึ่งที่มีหญิงสาวชื่อว่าอลิซาเบธบอนนี่เป็นกัปตัน เธอตะโกนสั่งให้ลูกน้องยิงปืนใหญ่ไปใส่เรือของพวกสเปน จนในที่สุดมันก็ได้จมลงกลางทะเล แล้วพวกโจรสลัดก็ได้ชิงเอาหีบสมบัติมาจากเรือลำนั้น แต่ว่าพอเปิดมันออกมาดูข้างใน พวกเขากลับพบว่ามันเป็นเพียงแค่ลูกแก้วไม่ใช่สมบัติเหมือนกับที่ทุกคนคิด ในระหว่างนั้นบอนนี่ก็เห็นว่ามันมีตัวบางอย่างอยู่ในลูกแก้ว เธอจึงคิดว่ามันคือลูกแก้วผีสิง จึงควักปืนออกมาแล้วยิงใส่มันทันที จนทำให้เรือทั้งลำหายวับไปในพริบตา เหลือเพียงแค่ลูกแก้วที่ลอยอยู่กลางอากาศ แล้วภาพก็ตัดมาที่ลอนดอนประเทศอังกฤษปี 1906 พวกเด็กกลุ่มหนึ่งได้พากันวางแผนวิ่งเข้าไปหาพวกผู้ใหญ่ เพื่อทำให้เกิดความชุลมุนขึ้น โดยมีปีเตอร์เด็กชายอีกคนที่สอดแนมอยู่บนหลังคาแถวนั้น คอยเป่าขลุ่ยเพื่อใช้เสียงเพลงสื่อสารกับทุกคนให้ทำตามแผน จนพวกเขาสามารถขโมยของมีค่ามากมายมาได้ แต่ว่าในระหว่างนั้นเพื่อนคนหนึ่งที่หนีออกมาไม่ทัน ก็ถูกพวกตำรวจจับตัวได้ซะก่อน ปีเตอร์จึงเป่าขลุ่ยเพื่อส่งสัญญาณให้ทุกคนเปลี่ยนแผน เพื่อนที่ชื่อว่าฟ็อกจึงเข้าไปหลอกล่อตำรวจ โดยใช้กลที่เขาฝึกฝนมาทำให้พวกตำรวจตายใจ จนสามารถช่วยเพื่อนที่ถูกจับหนีออกมาได้สำเร็จ จากนั้นเมื่อทุกคนพากันกลับไปยังที่พักแล้ว ชายที่มีชื่อว่าจิมมี่ฮุกก็เข้ามาหาพวกเขาในห้อง ซึ่งจิมมี่คือผู้ปกครองของเด็กพวกนี้ ที่คอยเลี้ยงดูและฝึกสอนให้พวกเขารู้จักการปล้น จิมมี่บอกว่าตอนนี้มีงานใหม่มาให้ทุกคนทำคือการเข้าไปขโมยวัตถุโบราณที่ฮาร์บอตเทิลซึ่งพอพวกเด็กๆได้ยินแบบนั้น พวกเขาก็ไม่อยากจะทำ เพราะที่นั่นมันถูกป้องกันเอาไว้อย่างแน่นหนา และไม่มีทางที่พวกเขาจะทำมันสำเร็จ แต่ว่าปีเตอร์ก็อยากจะทำงานนี้ พร้อมกับเอาเรื่องของทุกคนมาขู่ ว่าพวกเขาทุกคนล้วนแต่เป็นเด็กกำพร้าที่ถูกจิมมี่รับมาเลี้ยง ดังนั้นตอนนี้ทุกคนจึงเป็นหนี้บุญคุณของจิมมี่อยู่ และควรจะทำตามสิ่งที่จิมมี่สั่ง พอได้ยินที่ปีเตอร์พูดทำให้ทุกคนก็เลยยอมที่จะทำงานนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเต็มใจนัก จิมมี่ที่เห็นแบบนั้นก็เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา เพราะเขาเองก็คิดว่างานนี้มันอันตรายเกินไป และไม่อยากให้พวกเด็กๆเข้าไปเสี่ยงด้วย ซึ่งปีเตอร์ก็พยายามคัดค้านบอกว่าตอนนี้เขาฝึกฝนมามากพอแล้ว และพร้อมที่จะรับงานไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าจิมมี่ก็ไม่ยอมอนุญาต บอกว่าเขาจะทำงานนี้ด้วยตัวเอง จากนั้นพอตกดึกปีเตอร์ก็เอาแต่คิดมากเกี่ยวกับเรื่องการปล้นวัตถุโบราณเพราะเขาอยากจะพิสูจน์ให้จิมมี่เห็นและยอมรับในฝีมือของเขาฟอกจึงเข้ามานั่งด้วยแล้วชวนคุยถึงเรื่องอนาคตในวันข้างหน้าฟอกบอกว่าเขาแค่อยากมีงานทำมีครอบครัวและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่ว่าปีเตอร์ไม่อยากจะอยู่แค่ในห้องเล็กๆแห่งนี้เขาอยากติดตามจิมมี่ไปทุกแห่งแล้วร่วมออกผจญภัยด้วยกันปีเตอร์จึงคิดจะชวนให้ทุกคนไปขโมยของที่ฮาร์บอเทิลในคืนนี้เลยเพื่อจะได้เอามันมาเซอร์ไพรส์จิมมี่และทำให้เขาประทับใจในฝีมือ ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของจิมมี่ที่กำลังคุยเรื่องงานอยู่กับชายที่ชื่อว่าเจฟฟี่เขาคือคนที่จ้างให้จิมมี่เข้าไปขโมยของในฮาร์บอเทิลซึ่งพอตกลงเรื่องงานกันเสร็จจิมมี่ก็ได้กลับไปที่ห้องพักของพวกเด็กๆอีกครั้งแต่ว่าในตอนนี้กลับไม่มีใครอยู่ในห้องเลยเขาจึงรู้ว่าพวกเด็กๆจะต้องแอบไปทำงานโดยไม่บอกเขาแน่ส่วนทางด้านของสถานวัตถุโบราณฮาร์บอเทิลจู่ๆคนดูแลก็เห็นว่ามันได้มีหนูเข้ามาข้างในเขาจึงจับหนูตัวนั้นเพื่อจะเอาออกไปปล่อยข้างนอกแต่ว่าเขาก็ถูกพวกปีเตอร์จัดการจนสลบไปซะก่อนแล้วพากันเข้าไปขโมยของมีค่าต่างๆข้างในนั้นซึ่งพวกเขาก็หยิบของไปมั่วๆเพราะไม่รู้ว่าสิ่งที่จิมมี่ต้องการคืออันไหนแต่ว่าในระหว่างนั้นจิมมี่ก็ได้ตามมาหาทุกคนแล้วดุด่าใส่ที่ปีเตอร์ไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งของเขาเพราะเขาบอกแล้วว่าจะทำงานนี้แค่คนเดียวต่อจากนั้นจิมมี่ก็เอากุญแจเปิดเข้าไปยังอีกห้องหนึ่งจนเจอกับหีบเก่าแก่ที่เก็บของบางอย่างเอาไว้ในนั้นปีเตอร์ก็เลยบอกว่าเขาจะไปหาอะไรมางัดมันให้แล้วออกไปข้างนอกเพื่อหาของแข็งที่พอจะงัดมันได้ซึ่งในระหว่างนั้นพวกเด็กๆคนอื่นก็พากันเข้าไปดูจิมมี่ด้วยความสงสัยพอจิมมี่ได้กดปุ่มบางอย่างบนหีบจู่ๆหีบมันก็ได้เปิดออกมาแล้วเจอกับลูกแก้ววิเศษอยู่ข้างในนั้นเขาจึงคิดจะยกมันขึ้นมาดูใกล้ๆแต่ว่าก็ดันทำหลุดมือตกไปซะก่อนจนทำให้จิมมี่และคนอื่นๆหายตัวไปทันทีเหลือเพียงแค่ลูกแก้วที่ลอยอยู่กลางอากาศและปีเตอร์ที่ถูกทิ้งเอาไว้จากนั้นปีเตอร์ก็กลับไปที่ห้องพร้อมกับนำลูกแก้วไปด้วยและเอาแต่โทษว่ามันเป็นความผิดของตัวเองถ้าหากเขายอมเชื่อฟังจิมมี่ตั้งแต่แรกเรื่องนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นในระหว่างนั้นเจฟฟี่ผู้ว่าจ้างงานก็ได้เดินทางมาหาแล้วถามว่าตอนนี้จิมมี่อยู่ที่ไหนแต่ปีเตอร์ก็ไม่ได้บอกความจริงกับเจฟฟี่บอกเพียงแค่ว่าตอนนี้จิมมี่ไม่อยู่ห้องพอได้ยินแบบนั้นเจฟฟี่ก็เดินกลับไปทันทีโดยไม่ยอมพูดอะไรทำให้ปีเตอร์ที่กำลังรู้สึกสงสัยจึงแอบตามเจฟฟี่ไปด้วยจนเห็นว่าเจฟฟี่นั้นได้เข้าไปในบ้านหลังหนึ่งเขาจึงลงไปทางท่อระบายน้ำแล้วโผล่เข้าไปในบ้านหลังนั้นแต่ว่าก็ดันถูกพวกเขาจับตัวได้ซะก่อนแล้วปีเตอร์ก็ถูกนำตัวไปหาชายแก่คนหนึ่งเพื่อถามว่าแอบตามเจฟฟี่มาทำไมจิมมี่ได้ส่งให้มาหรือเปล่า ปีเตอร์จึงยอมบอกความจริงว่าตอนนี้จิมมี่หายตัวไปหลังจากที่มันเกิดระเบิดขึ้นที่ฮาร์บอเทิลพอชายแก่ได้ยินแบบนั้นเขาจึงรู้ว่าตอนนี้จิมมี่สามารถหาลูกแก้วเจอแล้วเขาจึงบอกปีเตอร์ไปว่าไม่ต้องห่วงตอนนี้จิมมี่จะยังคงปลอดภัยดีอยู่ในอีกโลกหนึ่งลูกแก้วมันเป็นประตูที่เชื่อมต่อไปยังอีกโลกเพียงแค่เคาะเบาๆก็จะสามารถเดินทางไปที่นั่นได้พอปีเตอร์ได้รู้แบบนั้นเขาจึงรีบวิ่งหนีกลับไปที่ห้องทันทีแล้วทำการใช้มีดเคาะไปที่ลูกแก้วตามที่ชายแก่คนนั้นบอกจนมันเกิดระเบิดขึ้นแล้วพาปีเตอร์หายเข้าไปข้างในนั้นพอชายแก่กับเจฟฟี่พากันตามมาถึงตอนนี้ปีเตอร์ก็หายไปซะแล้วเหลือเพียงแค่ลูกแก้วที่กำลังลอยอยู่กลางห้องซึ่งพอปีเตอร์รู้สึกตัวอีกทีเขาก็กำลังอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งตัดภาพมาที่เพื่อนคนอื่นๆที่กำลังรู้สึกสิ้นหวังกันอยู่จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนกำลังใกล้เข้ามาจิมมี่จึงสั่งให้ทุกคนดับไฟแล้วหนีไปซ่อนตัวแต่ว่ามันก็ไม่ทันซะแล้วเพราะพวกโจรสลัดมาเจอตัวเข้าซะก่อนพวกมันจึงจับตัวจิมมี่กับเด็กๆกลับไปที่เรือของพวกมันส่วนทางฝั่งของปีเตอร์ที่กำลังออกตามหาจิมมี่เขาก็มาถึงยังสถานที่ที่จิมมี่เคยอาศัยอยู่และเห็นว่าตอนนี้ทุกคนกำลังถูกโจรสลัดจับตัวไปต่อมาปีเตอร์ก็เจอกับฟ็อกที่กำลังซ่อนตัวอยู่เขาเป็นเพียงคนเดียวที่รอดมาได้แต่ดีใจได้ไม่นานนักพวกเขาก็เจอกับฝูงบางอย่างกำลังบินใกล้เข้ามาทำให้ทั้งสองคนจึงรีบพากันวิ่งหนีจนไปเจอกับชนเผ่าอินเดียแดงเข้าแล้วพวกเขาก็ทำการสวดบทบางอย่างเพื่อไล่ให้ฝูงพวกนั้นกลับไปส่วนทางฝั่งของจิมมี่เขาก็ได้บอกกับพวกโจรสลัดว่าเขามาจากลอนดอนปี 1906 ทำให้พวกโจรสลัดจึงต่างพากันประหลาดใจที่เวลามันผ่านมา200กว่าปีแล้วแต่พวกเขากลับไม่แก่ขึ้นเลยกัปตันบอนนี่จึงค้นดูที่ตัวของจิมมี่และเจอกับเข็มทิศที่มีรูปของผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ข้างในเธอจึงยึดเอาเข็มทิศนั้นแล้วคิดจะโยนจิมมี่ลงไปให้ฝูงจระเข้ในน้ำกินแต่ว่าจิมมี่ก็ใช้ทักษะการต่อสู้ของเขาจัดการกับพวกโจรสลัดจนรอดมาได้ทำให้กัปตันบอนนี่ที่ได้เห็นถึงความสามารถของจิมมี่จึงตัดสินใจไว้ชีวิตเพราะคิดว่าเขาอาจจะมีประโยชน์ต่อเธอตัดภาพมาที่ปีเตอร์กับฟ็อกหลังจากได้รับความช่วยเหลือจากชาวอินเดียแดงพวกเขาก็พาทั้งสองคนเข้าไปในหมู่บ้านโดยทั้งสองจะต้องปิดตาเอาไว้เพื่อไม่ให้รู้ว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนมันเป็นสิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องทำเมื่อมีคนจากภายนอกเข้ามาหมู่บ้านของเขาจะได้ปลอดภัยจากคนชั่ว จากนั้นชาวอินเดียแดงก็ได้นำอาหารมาให้ทั้งสองคนกินพร้อมกับบอกว่าพวกที่ไล่ตามปีเตอร์มาก็คือเทพพฤกษาสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้มาช้านานซึ่งที่นี่ถูกเรียกว่า neverland คนที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้จะไม่มีวันแก่แล้วหัวหน้าเผ่าก็ได้แนะนำให้รู้จักกับลูกสาวของเขาเธอมีชื่อว่าอาญาซึ่งตอนนี้เธอน่าจะอายุเกือบ100 ปีแล้ว ส่วนทางฝั่งของเรือโจรสลัดบอนนี่ก็ได้บอกกับจิมมี่ว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่โลกที่พวกเขาเคยอาศัยอยู่เพราะเธอสังเกตว่ากลุ่มดาวบนท้องฟ้ามันอยู่ผิดที่ไปหมดนั่นหมายความว่าดาวดวงนี้จะต้องอยู่นอกกาแล็กซี่อื่นแล้วบอนนี่ก็เอาขวดที่มีผงวิเศษบางอย่างออกมาให้จิมมี่ดูมันถูกสร้างขึ้นมาโดยสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้ซึ่งชาวอินเดียแดงเรียกพวกมันว่าเทพพฤกษาและผงวิเศษที่อยู่ในขวดนี้มันก็สามารถทำให้บินได้เหมือนกับเทพพฤกษาพวกนั้นเพราะเธอจับตัวชาวอินเดียแดงคนหนึ่งมาได้และเห็นว่าเขาถือขวดนี้เอาไว้อยู่คนของเธอจึงจับมาทรมานจนเขายอมเล่าทุกอย่างให้ฟังจากนั้นบอนนี่ก็ทำการเทผงวิเศษลงบนกระดาษจนทำให้กระดาษแผ่นนั้นสามารถลอยขึ้นมาได้แต่ว่าไม่นานนักมันก็ได้ระเบิดแล้วสลายไปซะก่อนซึ่งตอนนี้เธอยังไม่รู้วิธีใช้ที่แท้จริงแถมเทพพฤกษาพวกนั้นก็ยังมีเผ่าพันธุ์ต่างๆที่คอยปกป้องพวกมันเอาไว้ดังนั้นเธอจึงอยากให้จิมมี่มาร่วมมือกับเธอเพื่อหาทางชิงผงวิเศษจากพวกเทพพฤกษามาแล้วทั้งสองคนจะได้ครอบครอง neverland แห่งนี้ด้วยกันส่วนทางฝั่งของปีเตอร์เขาก็ฝันเห็นเทพพฤกษาคนหนึ่งกำลังบินเข้าไปหาชายที่ยืนอยู่บนยอดเขาซึ่งชายคนนั้นกำลังถือลูกแก้วเพื่อจะทำบางอย่างแต่ว่าเขาก็ตื่นขึ้นมาจากฝันซะก่อนต่อมาปีเตอร์ก็พยายามหาทางที่จะออกจากหมู่บ้านเพราะต้องการจะไปช่วยจิมมี่กับเพื่อนๆที่ถูกโจรสลัดจับไปแต่ว่าตอนนี้เขาก็อยู่บนหน้าผาสูงและไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะลงไปข้างล่างนั้นได้ในระหว่างนั้นอาญาก็ได้เข้ามาหาพอดีปีเตอร์จึงถามว่าทำไมพวกเธอถึงต้องมาอาศัยอยู่ที่นี่ซึ่งอาญาก็บอกว่าเพื่อปกป้องเทพพฤกษาจากคนชั่วดังนั้นคนภายนอกจะไม่มีวันรู้เส้นทางขึ้นมาที่นี่ได้จากนั้นปีเตอร์จึงแอบวางแผนกับฟ็อกเพื่อจะหาทางออกไปจากหมู่บ้านและพวกเขาก็เห็นว่าชาวอินเดียแดงกำลังจะพากันลงไปจับปลาพอดีจึงใช้โอกาสนี้แอบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในเรือของพวกเขาจนในที่สุดทั้งสองคนก็หนีออกไปจากหมู่บ้านได้สำเร็จโดยที่พวกอินเดียแดงไม่ทันรู้ตัวแถมทั้งสองยังพากันขโมยเรือในตอนที่พวกเขาเผลอแล้วใช้มันเดินทางไปจนกระทั่งถึงเรือของพวกโจรสลัดซึ่งพอขึ้นไปบนเรือได้แล้วปีเตอร์กับฟ็อกก็เจอกับเพื่อนๆคนอื่นที่กำลังถูกจับตัวอยู่พวกเขาจึงแอบช่วยทุกคนหนีไปที่เรือลำเล็กแต่ว่าในตอนนี้จิมมี่ยังอยู่ข้างในนั้นปีเตอร์ก็เลยกลับเข้าไปตามหาเพื่อจะพาจิมมี่หนีไปด้วยจนเขาเห็นว่าจิมมี่กำลังอยู่ในห้องของกัปตันเรือปีเตอร์จึงเข้าไปชวนให้จิมมี่หนีไปพร้อมกันกับเขาแต่ว่าจิมมี่ก็ไม่ยอมไปไหนเพราะตอนนี้เขาเป็นพวกเดียวกับโจรสลัดแล้วและชวนให้ปีเตอร์มาอยู่ด้วยเขารับปากว่าพวกโจรสลัดจะไม่ทำอันตรายอะไรพอปีเตอร์ได้ฟังแบบนั้นก็เริ่มเกิดความลังเลเพราะชาวอินเดียแดงบอกมาว่าโจรสลัดเป็นพวกไม่ดีและเขาก็ไม่อยากจะเป็นพวกเดียวกับมันแต่ว่าก็ไม่อยากจะเป็นศัตรูกับจิมมี่ด้วยในระหว่างนั้นบอนนี่ก็สั่งให้ลูกน้องที่ชื่อสตาร์คีเข้ามาจับตัวปีเตอร์เพราะตอนนี้เด็กคนอื่นๆหายไปจากเรือจนหมดจิมมี่จึงพยายามสอบถามปีเตอร์ว่าเอาทุกคนไปซ่อนไว้ที่ไหนแต่ปีเตอร์ก็ไม่ยอมบอกแล้วก็โดดหนีลงไปจากเรือทันที สตาร์คีจึงคิดจะไล่ยิงปีเตอร์ที่กำลังว่ายอยู่ในน้ำฟ็อกที่ซ่อนตัวอยู่บนเรือจึงเข้ามาผลักสตาร์คีไม่ให้ยิงได้ทำให้ฟ็อกจึงกลายเป็นคนถูกจับแทนจิมมี่ที่เห็นแบบนั้นก็คิดจะช่วยฟ็อกให้หนีไปแล้วสั่งให้เขากระโดดลงจากเรือตามไปหาคนอื่นๆแต่ว่าจู่ๆสตาร์คีก็ตามเข้ามาจัดการได้ซะก่อนทำให้ฟ็อกจึงถูกแทงจนตกน้ำเสียชีวิตไป จากนั้นเมื่อปีเตอร์พาทุกคนกลับไปหาชาวอินเดียแดงแล้วเขาก็ถูกหัวหน้าเผ่าดุด่าใส่ที่ขโมยเรือหนีไปจากหมู่บ้านแถมยังแอบใช้ช่องทางลับโดยไม่ขออนุญาตอีกซึ่งตามกฎแล้วปีเตอร์ควรจะถูกลงโทษแต่เห็นแก่การสูญเสียของปีเตอร์ที่เพื่อนตายไปคนหนึ่งดังนั้นหัวหน้าเผ่าจึงยอมปราณีและไม่เอาผิดในครั้งนี้ต่อมาปีเตอร์ที่รู้สึกเสียใจเขาจึงไปนั่งเป่าขลุ่ยอยู่ตามลำพังโดยทำนองของเสียงเพลงที่เคยได้ยินในฝันทันใดนั้นนักปราชญ์ของชาวอินเดียแดงก็ได้เข้ามาหาแล้วบอกปีเตอร์ว่ากำลังเป่าท่อนจบผิดเพลงมันไม่ได้จบแบบนั้นปีเตอร์จึงถามว่ารู้จักกับเพลงนี้ได้ยังไงนักปราชญ์ก็เลยพาปีเตอร์ไปดูภาพวาดที่เขาได้วาดเอาไว้จากความฝันซึ่งนักปราชญ์เองก็เคยฝันถึงชายถือลูกแก้วเหมือนกับปีเตอร์และเสียงเพลงที่ได้ยินในความฝันนั้นมันก็คือเสียงปีกของเทพพฤกษาที่กำลังโบยบินแต่พอปีเตอร์มองไปยังภาพภูเขาที่นักปราชญ์วาดเขาก็บอกว่าภูเขาที่อยู่ในฝันมันไม่ใช่แบบนี้แล้วปีเตอร์ก็พยายามจะวาดมันออกมาแต่ว่าเขาก็วาดมันไม่เหมือนสักทีพออาญาที่มาฟังอยู่ได้ยินเข้าเธอจึงทำการวาดมันให้ดูและมันก็ตรงกับภูเขาที่ปีเตอร์ต้องการจะบอกอาญานั้นไม่เคยฝันเหมือนกับปีเตอร์แต่เธอเคยเห็นมันตอนที่ออกไปล่าสัตว์เธอเลยเรียกมันว่าภูเขากระทิงและยังไม่มีใครเคยไปถึงที่นั่นเพราะมันอยู่ไกลมากปีเตอร์จึงสงสัยว่าทำไมเขากับนักปราชญ์ถึงได้ฝันถึงเหตุการณ์เดียวกันแต่ว่าคนอื่นกลับไม่มีใครเป็นเลยนักปราชญ์จึงคิดว่าบางทีอาจจะมีแค่คนที่ได้เคาะลูกแก้วถึงจะมีสิทธิ์ฝันถึงเหตุการณ์นี้เพราะเขาเองก็เป็นคนเคาะลูกแก้วจนโผล่มาที่นี่แต่ว่าดันเคาะมันแรงไปจนทำให้คนทั้งเผ่ามากันหมดพอได้ฟังแบบนั้นปีเตอร์ก็คิดจะลองไปที่ภูเขากระทิงดูเผื่อว่าเขาจะได้พบกับชายถือลูกแก้วคนนั้นส่วนทางฝั่งของจิมมี่ที่อยู่กับพวกโจรสลัดบอนนี่ก็บอกว่าที่อยู่ของพวกเทพพฤกษาจะอยู่ระหว่างเทือกเขาและมีหน้าผาสูงล้อมรอบซึ่งมันไม่มีทางเข้าไปที่นั่นได้เลยแต่ว่าชาวอินเดียแดงกลับเดินทางไปมาได้ราวกับว่าไม่มีเทือกเขาพวกนั้นซึ่งเธอยังหาคำตอบไม่ได้ว่าพวกมันทำกันได้ยังไง จากนั้นในเช้าวันต่อมาปีเตอร์กับอาญาก็พากันออกเดินทางไปยังภูเขากระทิงแต่ในระหว่างนั้นเองพวกโจรสลัดก็ได้พากันแอบดูอยู่และเริ่มวางแผนเพื่อจะชิงตัวอาญามาเพราะเธอเป็นลูกสาวของหัวหน้าเผ่าและสามารถใช้เป็นตัวประกันเพื่อทำให้ชาวอินเดียแดงยอมบอกทางเข้าของหมู่บ้านได้ต่อจากนั้นเมื่อปีเตอร์กับอาญาได้พากันเดินทางทั้งวันจนกระทั่งฟ้าเริ่มมืดแล้วทั้งคู่ก็แวะพักอยู่กลางป่าแล้วปีเตอร์ก็เอาขลุ่ยออกมาเป่าเพลงที่เขาเคยได้ยินในฝันทันใดนั้นเทพพฤกษาตนหนึ่งก็ได้บินเข้ามาหาเพราะเสียงเพลงที่ปีเตอร์เป่ามันเหมือนกับเสียงปีกของเธอ และพอปีเตอร์ได้มองเธอใกล้ๆก็เห็นว่าเธอคือเทพพฤกษาตัวเดียวกับที่เจอในฝันทันใดนั้นเทพพฤกษาก็ตกใจแล้วรีบบินหนีไปซะก่อนปีเตอร์กับอาญาจึงพากันวิ่งตามไปจนกระทั่งพอฟ้าเริ่มสว่างแล้วทั้งสองคนก็เจอกับต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ก่อตัวขึ้นมาจนกลายเป็นกำแพงและเมื่อพวกเขาได้พากันปีนขึ้นไปข้างบนก็เห็นว่าสิ่งที่อยู่อีกฝั่งของกำแพงนี้มันก็คือเมืองที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยรากของต้นไม้ทั้งสองคนจึงพากันเข้าไปยังเมืองนั้นแต่ว่ามันกลับไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลยในระหว่างนั้นชายสวมผ้าคลุมที่อยู่ในฝันของปีเตอร์ก็ได้โผล่ออกมาซึ่งพอเขาได้เปิดผ้าคลุมออกก็ปรากฏว่าเขาก็คือชายแก่ที่อยู่กับเจฟฟี่และทั้งหมดนี้มันก็คือแผนการของเขาที่ต้องการจะให้ปีเตอร์มายัง neverland แห่งนี้ชายแก่แนะนำตัวว่าเขาคือดร.ริชาร์ด ฟลัดเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุในสมัยสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่1และเป็นคนสร้างเมืองนี้ขึ้นมาเองเพื่อเตรียมเอาไว้ให้สำหรับเหล่าหัวกะทิมาอาศัยอยู่ที่นี่โดยใช้เวลากว่า300ปีแล้วในการสร้างมันขึ้นมาจากนั้นดร.ฟลัดก็พาทั้งสองคนเข้าไปในห้องทำงานของเขาพร้อมกับเล่าว่าเขานั้นพยายามจะตามหาศิลานักปราชญ์สสารที่เชื่อกันว่าสามารถทำให้ชีวิตเป็นอมตะได้แต่แล้วเขาก็ค้นพบความจริงว่าศิลานักปราชญ์นั้นไม่สามารถนำมาแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้มันเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่อยู่ณจุดศูนย์กลางของจักรวาลแล้วดร.ฟลัดก็ทำการฉายภาพโฮโลแกรมของจักรวาลให้ทั้งสองคนดูพร้อมกับนำจุดที่ไกลที่สุดทั้ง4ด้านมารวมกันไว้จนมันเกิดเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งซึ่งมันก็คือ neverland แห่งนี้และเนื่องจากปลายสุดของจักรวาลถูกรวมกันเป็นหนึ่งทำให้กระแสเวลาของคนที่อาศัยอยู่ที่นี่จึงหยุดนิ่งและไม่มีวันแก่ลง พอได้รู้แบบนั้นปีเตอร์ก็ถามว่าแล้วดร.ฟลัดกลับไปยังโลกได้ยังไงดร.ฟลัดจึงเล่าว่าหลังจากที่เขาสร้างลูกแก้วขึ้นมาได้แล้วทำการเคาะมันจนเดินทางมาถึงยังดาวดวงนี้เขาโชคดีมากที่การเคาะในครั้งนั้นมันแรงพอที่จะพาเอาอุปกรณ์ทุกอย่างในห้องแลบเดินทางมาด้วยเขาก็เลยสามารถสร้างลูกแก้วขึ้นมาใหม่ได้อีกหนึ่งลูกแล้วนำมันไปรวบรวมพลังจากดาวตกเพื่อให้สามารถใช้งานได้เหมือนกับที่อยู่บนโลกในระหว่างนั้นเทพพฤกษาที่ปีเตอร์เคยเจอก็ได้บินเข้ามาในห้องเธอรู้จักกับดร.ฟลัดและดร.ฟลัดก็ตั้งชื่อให้เธอว่าทิงเกอร์เบลซึ่งสาเหตุที่ปีเตอร์ฝันเห็นเธอด้วยก็เพราะว่าในตอนที่เขากำลังจะเก็บรวบรวมพลังจากดาวตกทิงเกอร์เบลคิดว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตรายก็เลยรีบเข้าไปช่วยทำให้ผู้ที่ได้สัมผัสกับลูกแก้วทุกคนจึงสามารถฝันเห็นเหตุการณ์นี้แถมพลังงานจากดาวตกส่วนหนึ่งมันก็เข้าไปอยู่ในตัวของทิงเกอร์เบลด้วยทำให้ตัวของเธอจึงมีแสงสว่างที่มากกว่าเทพพฤกษาคนอื่นและมีพลังวิเศษจากดาวตกที่เทพพฤกษาคนอื่นไม่มีแต่ว่าในระหว่างนั้นจู่ๆพวกโจรสลัดที่แอบตามปีเตอร์มาก็ได้เข้ามาถึงยังเมืองของดร.ฟลัดทำให้ดร.ฟลัดจึงต้องออกไปหาเพื่อจะอธิบายแผนของเขาให้ทุกคนฟังเขาสร้างเมืองนี้ขึ้นมาเพื่อเตรียมไว้ให้สำหรับหัวกะทิจากทั่วโลกมาอาศัยอยู่เพราะถ้าหากคนเก่งๆเหล่านั้นได้มาใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนที่เป็นอมตะแห่งนี้พวกเขาก็จะมีเวลาไม่จำกัดในการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นหลายเท่า แต่ว่าบอนนี่ก็คิดจะต่อต้านแผนการของดร.ฟลัดเพราะเธออยากจะยึด neverland แห่งนี้และครอบครองมันด้วยตัวเองดร.ฟลัดจึงใช้ภาพโฮโลแกรมสร้างคาถาเงาแยกร่างขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะทำให้พวกโจรสลัดหวาดกลัวแต่ว่านั่นมันก็ใช้ไม่ได้ผลกับพวกโจรสลัดแล้วพวกเขาก็พากันยิงร่างแยกของดร.ฟลัดจนทำให้เมืองที่สร้างจากต้นไม้เริ่มเกิดเพลิงไหม้ในระหว่างนั้นจิมมี่ก็หันไปเห็นปีเตอร์ที่กำลังแอบดูอยู่ดร.ฟลัดจึงรีบพาปีเตอร์หนีไปแล้วบอกให้ปีเตอร์คอยปกป้องลูกแก้วเอาไว้ส่วนเขาจะต้านพวกโจรสลัดไว้ให้เองแต่ว่าดร.ฟลัดก็ถูกบอนนี่ยิงตายไปซะก่อนจิมมี่จึงไล่ตามปีเตอร์เข้าไปถึงในห้องแลบและพยายามเกลี้ยกล่อมให้ปีเตอร์ยอมเชื่อฟังเขาแต่ว่าปีเตอร์ก็ยังคงขัดขืนทำให้ทั้งสองคนจึงต่อสู้กันจนปีเตอร์นั้นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้จิมมี่ก็เลยยอมบอกความจริงกับปีเตอร์ว่าที่จริงแล้วเขากับแม่ของปีเตอร์นั้นเคยรู้จักกันพร้อมกับนำเอาเข็มทิศออกมาให้ดูซึ่งรูปของผู้หญิงที่อยู่ในเข็มทิศนั้นมันก็คือแม่ของปีเตอร์เองนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องรับเอาปีเตอร์มาเลี้ยงดังนั้นจิมมี่จึงอยากให้ปีเตอร์เชื่อใจว่าเขาจะไม่มีวันหักหลังแต่ทันใดนั้นพวกบอนนี่ก็ได้พากันตามเข้ามาหาแล้วจับตัวปีเตอร์เพื่อจะบังคับให้เขาบอกมาว่าตอนนี้ลูกสาวของหัวหน้าเผ่าอยู่ที่ไหนอาญาที่กำลังซ่อนอยู่จึงตัดสินใจออกมามอบตัวเพื่อแลกกับการขอให้พวกเขาปล่อยตัวปีเตอร์ซึ่งปีเตอร์ก็ไม่อยากให้อาญาถูกจับเขาจึงพยายามขัดขืนจนหลุดออกมาได้แต่ว่าก็ถูกบอนนี่แทงซะก่อนจนปีเตอร์นั้นได้รับบาดเจ็บแล้วร่วงตกจากระเบียงไปซึ่งพอทิงเกอร์เบลมาเห็นเข้าเธอกับเทพพฤกษาคนอื่นๆก็ช่วยกันพาตัวปีเตอร์ไปยังอาณาจักรของพวกเขาแล้วทำการโยนลงไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จนปีเตอร์นั้นฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วว่ายโผล่ออกไปยังอีกฝั่งของบ่อน้ำแถมยังได้รับพลังของเทพพฤกษามาด้วยร่างกายของเขาจึงเต็มไปด้วยผงแร่วิเศษของเทพพฤกษาที่ติดอยู่ทั่วทั้งตัวจากนั้นเหล่าเทพพฤกษาก็ขอร้องปีเตอร์ให้ช่วยนำลูกแก้ววิเศษกลับมาให้พวกเขาเพราะไม่อยากให้มันตกไปอยู่ในมือของคนชั่ว ส่วนทางฝั่งของพวกโจรสลัดหลังจากที่ได้ตัวเจ้าหญิงอาญามาแล้วแต่ว่าเธอก็ไม่ยอมบอกทางเข้าหมู่บ้านสักทีพวกเขาก็เลยคิดจะหาทางเข้าไปกันเองโดยใช้ช่องทางของใยแมงมุมกินคนที่มันทอดผ่านไปยังอีกหุบเขาเพราะเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุดที่จะไม่ทำให้ชาวอินเดียแดงรู้ตัวแต่ในระหว่างนั้นปีเตอร์ที่ได้รับพลังของเทพพฤกษาจนทำให้เขาสามารถบินได้เขาก็ได้บินเข้ามาช่วยเหลืออาญาจากพวกโจรสลัดแล้วนำเธอไปส่งข้างล่างจากนั้นก็กลับขึ้นไปเผชิญหน้ากับจิมมี่อีกครั้งเพื่อจะชิงเอาลูกแก้ววิเศษกลับคืนมาทำให้ทุกคนจึงประหลาดใจอย่างมากที่ปีเตอร์นั้นยังไม่ตายแถมยังสามารถบินได้อีกซึ่งบอนนี่ก็เห็นว่าทางตัวของปีเตอร์นั้นมีผงแร่วิเศษของเทพพฤกษาติดอยู่ทำให้รู้ว่าปีเตอร์นั้นได้รับการช่วยเหลือจากเทพพฤกษาเอาไว้ปีเตอร์จึงเข้าเล่นงานใส่พวกโจรสลัดเพื่อจะทำให้พวกมันยอมบอกมาว่าลูกแก้วอยู่ที่ไหนแต่ว่าทันใดนั้นแมงมุมกินคนก็ได้เข้ามาทางด้านหลังของปีเตอร์แล้วมันก็พ่นใยใส่ปีเตอร์จนขยับไปไหนไม่ได้บอนนี่จึงทำการยิงแมงมุมตัวนั้นทิ้งแล้วคิดจะเอาตัวปีเตอร์กลับไปเพื่อเค้นให้เปิดเผยความลับเกี่ยวกับพลังของเทพพฤกษา ส่วนอาญาที่รอดพ้นจากโจรสลัดมาได้แล้ว เธอก็ถูกพาตัวกลับไปยังหมู่บ้านอย่างปลอดภัย แล้วไปบอกกับเพื่อนๆของปีเตอร์ว่าตอนนี้ปีเตอร์ถูกจิมมี่ฮกจับตัวไปแล้ว ซึ่งเธอไม่สามารถช่วยอะไรไว้ได้ ทางด้านของปีเตอร์ที่กำลังอยู่กับพวกโจรสลัด จู่ๆจิมมี่ก็ได้แอบเข้ามาหา แล้วพาตัวปีเตอร์หนีออกไป พอปีเตอร์ได้สติฟื้นขึ้นมาเขาก็อยู่กับจิมมี่ในป่าน้ำแข็งสองคน จิมมี่บอกว่าตอนนี้เขาตาสว่างแล้ว เลยแอบพาปีเตอร์หนีมาจากโจรสลัดพวกนั้น เพราะไม่อยากเสียปีเตอร์ไปอีก แล้วจิมมี่ก็ขอให้ปีเตอร์ช่วยพาเขาไปหาเด็กคนอื่นๆ เพื่อจะได้พาทุกคนหนีกลับไปลอนดอนด้วยกัน เพราะตอนนี้ลูกแก้วถูกซ่อนเอาไว้ในถ้ำที่ภูเขากระทิง และเขาจะพาทุกคนไปที่นั่นเพื่อเดินทางกลับบ้านกัน จากนั้นปีเตอร์ก็เลยยอมพาจิมมี่ไปยังช่องทางลับ ที่มันเชื่อมต่อไปยังหมู่บ้านของชาวอินเดียแดง แต่ว่าในระหว่างที่ปีเตอร์กำลังจะเข้าไปคุยกับยามเฝ้าหน้าหมู่บ้าน จู่ๆจิมมี่ก็ได้จัดการยามคนนั้นซะก่อน แล้วพวกโจรสลัดที่กำลังซ่อนอยู่ก็พากันออกมา ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็คือแผนของจิมมี่ที่วางเอาไว้ เพื่อหลอกให้ปีเตอร์หลงกลแล้วพามายังทางเข้าของหมู่บ้าน จนในที่สุดพวกโจรสลัดก็ได้พากันเข้าไปถึงยังอาณาจักรของเทพพฤกษาได้ แล้วทำการจุดไฟเผาเพื่อไล่ให้พวกเทพพฤกษาหนีออกไป จากนั้นเมื่อพวกโจรสลัดได้เข้าไปถึงยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยผงแร่วิเศษ บอนนี่ก็ลงไปในบ่อน้ำนั้นเพื่อจะได้ทำให้ตัวเองมีพลังวิเศษเหมือนกับปีเตอร์ด้วย และเมื่อเธอได้ว่ายโผล่ออกไปยังอีกฝั่งแล้ว ร่างกายของเธอก็สามารถลอยขึ้นมากลางอากาศได้ แต่ว่าจู่ๆตัวของเธอก็แตกสลายไปซะก่อนทำให้จิมมี่จึงโมโหมากแล้วถามปีเตอร์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปีเตอร์บอกว่าเมื่อกี้เขาสัมผัสได้ถึงเทพพฤกษาอาวุโสคนหนึ่งมาที่นี่ แล้วร้องเพลงประหลาดๆก่อนที่บอนนี่จะระเบิดไป พอจิมมี่ได้ฟังแบบนั้นก็ยิ่งทำให้โกรธมากขึ้นกว่าเดิม แล้วบอกว่าปีเตอร์นั้นเจ้าเล่ห์เหมือนกับพ่อไม่มีผิด ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเขาเป็นคนฆ่าพ่อของปีเตอร์เอง เพราะแค้นที่มันแย่งเอาแม่ของปีเตอร์ไปจากเขา ทันใดนั้นชาวอินเดียแดงที่พากันตามมาถึงก็เข้าต่อสู้กับพวกโจรสลัด แล้วขับไล่ให้พวกโจรสลัดหนีออกไปจากอาณาจักรของเทพพฤกษา ส่วนปีเตอร์ก็ใช้โอกาสนี้รีบหนีมาได้ แต่ว่าเทพพฤกษาก็พากันเข้ามาหาด้วยความแค้นที่พวกเขาอุตส่าห์มอบชีวิตใหม่ให้ แต่ว่าปีเตอร์กลับนำพาหายนะมาสู่พวกเขา เทพพฤกษาจึงพากันใช้พลังจิตเล่นงานใส่ปีเตอร์ จนทำให้เขาเริ่มเสียสติไป แต่ในระหว่างนั้นทิงเกอร์เบลก็ได้เข้ามาช่วยไว้ แล้วใช้พลังจากดาวตกของเธอจัดการกับพวกเทพพฤกษาคนอื่นจนกระเด็นออกไป ซึ่งพอพวกเขาเห็นว่าทิงเกอร์เบลคิดจะอยู่ฝั่งเดียวกับมนุษย์ พวกเขาจึงทำการเนรเทศเธอ และจะไม่มีสิทธิ์กลับไปยังอาณาจักรอีก ต่อจากนั้นทิงเกอร์เบลจึงไปตามให้อาญามาช่วยปีเตอร์ ซึ่งพออาญามาถึงก็เห็นว่าปีเตอร์กำลังเกิดอาการเหม่อลอยและไม่สามารถรับรู้อะไรได้ เธอจึงตัดสินใจพาเขากลับไปยังหมู่บ้านอีกครั้ง แต่ว่าตอนนี้คนในหมู่บ้านกลับไม่ยอมรับปีเตอร์แล้ว เพราะเขาเป็นสาเหตุทำให้โจรสลัดบุกเข้ามาได้ ทันใดนั้นจู่ๆปีเตอร์ก็ตื่นขึ้น แต่ว่าเขานั้นจำใครไม่ได้เลย และทำตัวเหมือนกับคนเสียสติทำให้เขาจึงถูกนำตัวไปขังไว้ก่อน ซึ่งในระหว่างนั้นเพื่อนของปีเตอร์คนหนึ่งก็ได้มาแอบดูอยู่และเห็นว่าตอนนี้ปีเตอร์กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายจากนั้นทุกคนจึงพากันวางแผนเพื่อจะหาทางช่วยปีเตอร์ออกมาโดยส่งให้เพื่อนคนหนึ่งไปเป็นเหยื่อล่อยามที่เฝ้าคุกอยู่แล้วให้เพื่อนคนอื่นๆเข้ามาจัดการกับยามคนนั้นจนในที่สุดทุกคนก็สามารถช่วยปีเตอร์หนีออกมาได้แต่ว่าในตอนนี้ปีเตอร์ก็จำใครไม่ได้เลยเพราะคิดว่าตัวเองกำลังเป็นเทพพฤกษาทำให้ทุกคนจึงต้องใช้กำลังพาตัวเขาหนีไปแล้วพยายามหาทางทำให้ปีเตอร์กลับมาเป็นเหมือนเดิมโดยการเป่าขลุ่ยเพลงโปรดของเขาให้ฟังจนในที่สุดปีเตอร์ก็หายจากอาการเสียสติและกลับมาจำทุกคนได้อีกครั้งจากนั้นปีเตอร์ก็คิดจะออกไปตามหาลูกแก้ววิเศษเพื่อจะได้พาทุกคนกลับไปยังลอนดอนเพราะเขารู้ว่าจิมมี่เอามันไปซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งในถ้ำเขากระทิงต่อมาในระหว่างที่ปีเตอร์กำลังบินไปยังเรือของพวกโจรสลัดเขาก็ได้พบกับทิงเกอร์เบลอีกครั้งซึ่งตอนนี้เธอก็กำลังแอบตามพวกโจรสลัดอยู่เธอจึงบอกแผนให้ปีเตอร์ฟังว่ารอจนกว่าพวกนั้นจะเคาะลูกแก้วแล้วเดินทางไปยังโลกแค่นี้ก็จะสามารถชิงลูกแก้วมาได้แล้วแต่ในระหว่างนั้นปีเตอร์ก็ได้ยินสิ่งที่พวกโจรสลัดคุยกันว่าจิมมี่จะกลับไปที่โลกแล้วนำกองทัพทหารมาบุกพอปีเตอร์ได้รู้แบบนั้นเขาจึงจะปล่อยให้จิมมี่กลับไปที่โลกไม่ได้เพราะจิมมี่จะนำกองทัพทหารบุกมาที่นี่เพื่อจัดการกับชาวอินเดียแดงปีเตอร์จึงตัดสินใจกลับไปหาอาญาที่หมู่บ้านเพื่อบอกแผนการของพวกโจรสลัดให้ฟังว่าตอนนี้พวกมันกำลังจะไปเอาลูกแก้วที่ภูเขากระทิงแล้วนำกองทัพบุกมาจัดการกับคนของอาญาแต่ว่าอาญาก็ไม่ยอมเชื่อใจปีเตอร์อีกแล้วเพราะกลัวว่าปีเตอร์จะหักหลังคนของเธออีกทำให้ปีเตอร์ที่ไม่มีทางเลือกจึงกลับไปยังเรือของโจรสลัดเพื่อทำตามแผนของทิงเกอร์เบลต่อส่วนทางฝั่งของเพื่อนคนอื่นๆพวกเขาก็ถูกชาวอินเดียแดงจับตัวได้แล้วนำกลับมายังหมู่บ้านอีกครั้งอาญาจึงเข้าไปสอบถามพวกเขาว่าสิ่งที่ปีเตอร์บอกกับเธอเป็นความจริงหรือเปล่าเรื่องที่พวกโจรสลัดกำลังจะนำกองทัพบุกมาแต่เพื่อนของปีเตอร์ก็ไม่รู้อะไรมากนักปีเตอร์บอกแค่ว่าเขาจะไปตามหาลูกแก้วที่ภูเขากระทิงพออาญาได้ฟังแบบนั้นจึงทำให้รู้ว่าสิ่งที่ปีเตอร์พูดเป็นความจริงและตอนนี้ทุกคนกำลังจะตกอยู่ในอันตรายชาวอินเดียแดงจึงพากันเตรียมกองกำลังเพื่อจะบุกไปช่วยเหลือปีเตอร์ต่อจากนั้นเมื่อพวกโจรสลัดได้ไปถึงยังถ้ำแล้วจิมมี่ก็ทำการเปิดเอาลูกแก้วที่เขาซ่อนไว้ออกมาทิงเกอร์เบลจึงบอกให้ปีเตอร์รอจนกว่าพวกนั้นจะเคาะลูกแก้วแล้วค่อยเข้าไปชิงเอามันมาตอนที่พวกนั้นไม่อยู่แล้วแต่ว่าปีเตอร์ก็ไม่อยากจะให้จิมมี่กลับไปที่โลกได้เขาจึงตัดสินใจเข้าไปหยุดจิมมี่ไว้ทันทีในระหว่างนั้นอาญากับเพื่อนๆก็ได้พากันตามมาถึงแล้วเข้าต่อสู้กับพวกโจรสลัดเพื่อช่วยเหลือปีเตอร์จนปีเตอร์นั้นสามารถตัดมือของจิมมี่ขาดไปได้และกำลังจะเป็นผู้ชนะแต่ว่าเขาก็ถูกจิมมี่โยนเข็มทิศใส่ซะก่อนจนทำให้หมดสติแล้วร่วงตกลงไปข้างล่างทำให้ทิงเกอร์เบลที่เห็นแบบนั้นจึงโกรธแล้วใช้พลังของเธอระเบิดใส่พวกโจรสลัดจนทำให้ถ้ำเกิดแรงสั่นสะเทือนแล้วถล่มลงมาใส่ทางเดินพวกอาญาที่เห็นแบบนั้นจึงรีบพากันหนีออกไปจากถ้ำส่วนปีเตอร์ที่ได้สติขึ้นมาเขาก็บินกลับขึ้นไปชิงเอาลูกแก้วมาได้พร้อมกับรีบพาตัวทิงเกอร์เบลหนีไป แต่ว่าถ้ำมันก็ได้ถล่มลงมาปิดทางเข้าซะก่อนทำให้พวกโจรสลัดรวมถึงปีเตอร์ติดอยู่ข้างในนั้นไม่สามารถหนีออกมาได้ทัน ต่อจากนั้นเมื่อพวกอาญาพากันกลับไปถึงหมู่บ้านแล้ว พวกเขาก็รู้สึกเสียใจที่ต้องสูญเสียปีเตอร์ แต่ว่าจู่ๆปีเตอร์ก็ได้ปรากฏตัวออกมา ซึ่งเขาสามารถหนีออกมาจากถ้ำได้ โดยการเคาะลูกแก้วให้ตัวเองไปโผล่ที่ลอนดอน จากนั้นก็ไปขโมยเอาลูกแก้วอีกลูกหนึ่งจากเพื่อนของดรฟลัดแล้วนำมันไปซ่อนไว้ในที่ที่ไม่มีใครหาเจอ พร้อมกับเคาะมันเพื่อให้ตัวเองกลับมาที่นี่ได้อีกครั้ง ซึ่งหมายความว่าต่อจากนี้ไปจะไม่มีใครสามารถเดินทางมายัง neverland แห่งนี้ได้อีก แล้วเขากับทุกคนจะได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เพื่อร่วมออกผจญภัยด้วยกันโดยไม่ต้องกลัวว่าจะแก่ตาย แล้วเรื่องราวของ neverland แดนมหัศจรรย์กำเนิดปีเตอร์แพนก็ได้จบลง